ว่าไง
ถึงแล้วครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวลงไปแป๊บนึงรอก่อนเลย
ได้ครับ
รีเบิร์ทีวีเลิฟ
เฮ้ยใครมีอาหารบ้างขออาหารหน่อยดิ
ผมครับปรับอะไรครับลุง ปรับอะไรครับ
สิบสอง
ลุงสวัสดีครับ
หนึ่งศูนย์สิบสอง
สวัสดีครับ
เฮ้ยมีใครเด็ดๆที่จะเข้าแก๊งบ้างวะไอ้เหี้ยมึงหามาหน่อยดิกูต้องการคนเนี่ยไอ้สัตว์ใครมีตัวเด็ดๆบ้างดีๆอ่ะ
ลุงอะไรนะ
กูอยากได้คนเพิ่มอีกสักสองคน
นี่ไง
ไปไหน
นั่งถือหอกอยู่นะ
ใครวะ
นี่ไงเนี่ยเรืองแสงยิบยับเลยคนเดียวเลยเนี่ย
น้าอยู่อยู่แล้ว
เขาเอียลุง
เขาไม่ได้อยู่แก๊งไอ้เหี้ยแต่เขาเป็นคนในครอบครัวไอ้สัตว์ร้องให้ดิ
เอ้ย
เอาเขาไม่อยู่เหรอ
ไอ้แม็ก
อะไรพี่
แม็กวันนี้มีตีป่ะ
ตีใครอ่ะ
แกแกร
กะหรี่อ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่
กะดีกะดีกะดี
เขามีเรื่องกันอยู่เขามีเรื่องกันอยู่ไอ้ตีสรุปมันวันนี้วันนี้มีเรื่องป่ะเนี่ยรอมาประมาณสองชั่วโมงอ่ะ
คุณสวัสดีครับ
พี่เต๋มันยืนยันว่ามันก็พูดเนี่ย
น้อยกว่าสามน้อยกว่าสาม
ไม่เห็นรถ
ลุง มีนครบาลเก่าคนหนึ่งอ่ะอยู่โคเอีย
ใคร
ที่ชื่อเพิ่งตีไปอ่ะ
ชื่อ
ชื่อชื่อจอร์จลุงน้องน้องผมเลยก็นิสัยดีนะคุยรู้เรื่องใช่ ไม่รู้แล้วแต่ลุง
ไม่เคยเห็นได้เด็กใครวะ
ที่มาบ้านหน้าบ้านมันนั้นไงที่มันลองไม้กับลุงหรือมีดวะ
อ๋อ
หนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่งมีด
ใช่ที่มาบุกเราอ่ะ
เหรอมึงเชื่อมันใช่ไหม
ไม่ครับก็ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไปแล้วเดี๋ยว
คุยได้
คนอื่นมีปัญหาผมก็ไม่พูดดีกว่า
พูดไปแต่เองอาจจะพูดมาไม่หมด
ใช่ผม
ว่ากัน
ใช่บอกว่าเองพูด
สวัสดีครับ
โอนมาเลยเลขหนึ่งศูนย์สิบสอง
เอ่อลุงผมจะถามกันว่ามีแนะนำบ้างไหมครับ
แนะนำเหรอจุดสูตรสูตรที่ดีที่สุดของแท็กนะตอนนี้
อยากผมอยากได้อย่างรถของแจ็คกี้ครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละคือสูตรนั้นแหละสูตรเดียวกัน
อ๋อ
ใครเปิดใครถ่ายรูปอะไรวะ
อรันโอนให้ลุงลุงเหลือสองสองล้านแปดได้ไหม
รวยแล้วธุรกิจนี้รวยคนเดียวแล้ว
ไอตีต้องคุยไอตีต้องคุยไอตี
รวยคนเดียวแล้ว หลายคันต่อหลายคันผ่านแม็กเต็มเต็มล้านเปอร์เซ็นต์เอาหมด
ลองจูน
เปลี่ยนเป็นเอ็มเลสซิ่งแล้ว
ไอตีตอนนี้เขาอ่ะจะให้กูพอกล่องกระจูนสามล้าน
อ๋อ
อ่า
โอ้ยกล่องกระจูนสามล้าน
ใช่
อ่าโอเค ถือว่าโอเคครับ
หนึ่งศูนย์สอง
คือ คือต้องการต้องการแบบเร่งด่วนเลยใช่ไหมเอาสูตรที่ดีสุดของร้านเราด้วย
ใช่ใช่
เอากล่องเอากล่องให้ช่างเราเลยครับเอากล่องให้ช่างเราเลย
ไม่คือกล่องอยู่ที่กูกล่องอยู่ที่กู
อ๋อกล่อง
กล่องของจูนไงกล่องกล่องกล่องกูอ่ะกล่อง
สามล้านโอเคโอเคสามล้านโอเคราคาโอเค
หนึ่งศูนย์สิบสอง
แป๊บนึงนะครับ
ศูนย์สิบสอง
กล่องสองล้านห้านะตี
มา
ไอ้ลูกค้าลูกค้าคนสนิทเหรอ
ไม่ใช่คนสนิทอ่ะ แต่ลุงเขาอยากให้
อะไรอะไร
แต่จริงๆแต่จริงๆเราอยากเพิ่มเป็นสามล้านห้านะ
หนึ่ง
จริงๆอะ
ศูนย์สิบสอง
จริงๆเราอยากเพิ่มเป็นสามล้านห้านะครับ แต่แต่ทีนี้
น้องน้องใหม่ครับ
เรามีแต่ ไงเห็นเห็นเห็นว่ามาเป็นใหม่
ใช่ครับ
ความใหม่อยู่เออเราเอาเอารุ่มมารวยให้
หนึ่ง
แต่จริงๆแล้วเราไม่ขายกล่องให้ใครเลยนะกล่องเนี่ยมันหายากมาก
ครับ
ได้ละเสร็จละหนึ่งศูนย์
ช่างเรา
หนึ่งสอง
เป๊ะไหมแป๊บเดียว
ศูนย์หนึ่งสอง
ได้หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
มึงคุยกับกูยังแม็ก
อันอันนี้ต้องต้องเอาไปเก็บก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ต้องขับได้เลย เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้ว
ไอ้เบิร์ด
แต่แค่เก็บเป็นการ
เฮ้ยเบิร์ดกล่องมึงมีอยู่อยู่กับมึงอันนึงนี่
จะคุยกันยัง
ผมกดผิดอ่ะแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่
อีกสองล้านสองล้านเจ็ด
สองล้านสองล้านเจ็ดครับโทษทีครับ
เอา เอาเอาเบี้ยวเหรอเบี้ยวเหรอ
โทษทีครับ
ตายนะ
จะคุยกันแล้วใช่ปะล่ะ
คุยอะไรวะ ไม่หมายถึงอะไร
เมื่อวานเมื่อวานคนบอกว่ากูมึงทะเลาะกันแล้วมึงก็เลยงอนกูไม่มา stream
อ่าตีครับ
ครับ
แล้วแล้วเรื่อง
กูกับมึงทะเลาะกันเรื่อง
ยืมเงินประมูลบ้านจะลืมครับ ถ้าต้องต้องยืมผม
นั่นน่ะดิ
ต้องยืม
เออ
เออกล่องอยู่กูกล่องนึงกล่องกูอยู่กล่องนึง
ไม่ ก็ก็
ทำไมครับ
กูก็เมื่อวานดิเมื่อวันเมื่อวานเมื่อวานกูไม่อ๋อวันอาทิตย์กูก็ไม่ได้
ตอนนี้เหลือสามล้าน
คุยไม่ได้ คุยอะไรกับมึงนะกูทะเลาะกับมึงเรื่องยังไม่ได้ค่อยเจอ
สี่ล้าน
ลุงลุงเข้าไหมครับ
เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
ขอบคุณมากครับ
รออะไรอ่ะ เออ มึงรอราคาก่อนละกัน
เสาร์อาทิตย์ส่งให้ยังไอ้กล่องสุดท้ายอะ
ต้องการรีดเงินขนาดไหน
แห้ง
ครั้งเนี้ยห้าสิบล้านแน่ๆ บ้านหลังเนี้ย
เที่ยงเงินน้อยจัด
ห้าสิบล้านแน่
เงินน้อยจัด
ๆอะไรนะ
เงินน้อยจัด
เออเดือนนี้มีน้อย
เมื่อไหร่
ไอ้เบิร์ด
เดี๋ยวก็มากลางกลางกลาง
ตอนแรกอะมีห้าตอนนี้เหลือสาม
หลั จากประมูลอ่ะรอเลย
ใช่เหรอทำไมมึงจนจังวะ
ใช่
รอบเนี้ย
จนมันได้กล่องอัปเกรดไง แล้วก็ไปตีหมดรถมันได้แค่ห้าคันเนี่ย
หกสาม
มันเนี่ยคือเงินจากรถอะ
กูกูยังกูยังไม่ได้ขายของเลยเดี๋ยววันนี้กูไปขายของ
น่าจะแบบถ้าเกิดขายแล้วน่าจะมาให้ได้ห้าล้านอ่ะ
โอ้พี่โนพี่โน
น้อยมากพี่สองพันใบ
พี่โนเลขอะไรครับ อันนี้ลุงทอมเขาฝากเงินเข้าแก๊งห้าแสน
อ๋อ นี่ไงมีอาติช่วย
หนึ่งสองศูนย์ครับ
หนึ่งสองศูนย์
แม็กมีใบเกตป่ะแม็ก
หาซื้อได้พี่มีในแก๊งเรามีเยอะนะใบเกตอ่ะ
ของลุงทอมนะครับ ของลุงทอมนะ
ทุกคนเขาบอกว่าเขาบอกว่าให้ถามมึงอ่ะ
แล้ว
ถามเรื่องเอาให้พี่ศิลาไปเลยใครมีใบเกตอะให้ไปหมดเลยเราไม่ใช้แล้ว
อ่ะลุงทอมลงแล้ว
ผมด้วย
แล้วหัวด้วยนะ
สวัสดีครับ
โอเคบังแจ๊ดลงครับ เรียบร้อยครับเหลือเหลือหนูเรื่องนี้จัดการทีเดียว
โน่ดิพี่
นะพี่โนเก็บตังค์นะ
พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โรเบิร์ต พี่ลุงสวัสดีครับ
สวัสดี
รีซับ
นี่ใครวะมึงยังไม่มึงยังไม่ไปอีกเหรอ
ขี้เลยมึงลุงเอาสักอย่าง
มึงยังไม่ไปอีกเหรอ
พี่ลุงอะ
ไม่มึงยังไม่ไปไก่เซิร์ฟอีกเหรอเนี่ย
นี่ครับ
มันติดผมที่หมายเลยอ่ะโคตรรำคาญเลยอ่ะลุง
เอามึงอยู่
เป็นไงล่ะ
SC ไม่ใช่เหรอ
มันไปฟาร์มกับคนอื่นมาด้วยวันเนี้ย มันเนี่ย
กูงงอ่ะไอ้เหี้ย
ติดใจแหละ
เฮ้ยมึงจะทิ้งชักนมได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ได้ทิ้งครับ อยากไปหาครับ
คือ
อ๋อมึงไปไม่ได้มึงไปไม่ได้ใช่ไหม
นะนะศิลาครับนะศิลาครับนะศิลาถอดหมี
ตี
แต่ตัวนี้รักบอสนะรักจัดเลย
หมีอ่ะ
เออพี่พี่ถอดออกแล้วไหมแม่งกระพริบกระพริบ
แสบตาชิบหายเลยเฮีย
ไม่แล้วไอ้ไอ้ไอ้ง่ามอ่ะ
เลยมัน
คือแบบบอสจะเฮี้ยแค่ไหนมันก็รัก
ง่ามต้องเอาออกไหม
ง่ามไม่เกี่ยวง่ามไม่เกี่ยว
พร้อมเข้าข้าง
โอเคง่ามนี่เฟี้ยวเลยอ่ะแต่ตอนนี้กูแสบตาแล้วว่ะ
พอกูทำโทษแทนมึงละ
พี่น่าจะรู้ตัวตั้งแต่พี่ได้มันมาแล้วนะ
เฮ้ยพี่ต้องรวมตังค์มาแล้วนะพี่พรุ่งนี้
พาไปขายยามาแล้วก็พาให้มันเดินจากนู่นมาบ้าน เจ เค
พอได้ไหม
เลขหนึ่งศูนย์สิบสองพี่
เดี๋ยวมันยังไอ้เฮียส่งแม่กี่คนเอง
เอ้ยมึงต้องส่งแล้วนะคนละห้าสอนน่ะไอ้คนละห้าแสน
ห้าสอนเลยนะ
ไม่
ตอนนี้
เทพเหรอ
ส่งมาแค่เก้าคนนี่เฮีย
ถ้าเราเก็บเงินห้าสอนได้ทุกคนเนี่ยจะเป็นเงินที่เยอะเข้าใจปะ
เราเราก็ได้ยิงได้หลายสอนพี่ตี
คนละห้าสอนเลยอ่ะ
หนึ่งสองศูนย์
ยิงยิงเป้าอ่ะเป้วอ่ะ
ร้อยยี่สิบ
สอนอ่ะ
หากูมาได้บอย
อะไรนะครับ
กูลุกไม่ขึ้น
เปิดมาดิพี่
อ๋อนะเก็บอาวุธก่อนครับเก็บอาวุธ
ต้องเก็บอาวุธก่อนพี่
พี่โนทวนดิใครส่งแล้วอ่ะ
ที่ส่งแล้วนะมีอาตีมีกั้วมีจุกกู้
พี่โนเรียกอะไรครับ
โอ้โหหนึ่งสองศูนย์ครับ
เฮ้ยขอบคุณบูมไอ้บล็อกบูม
รถคันไหนไปขายวะเพื่อน
บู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 อะไรวะ
พี่โนเรียกอะไร
เออบุ๊กไอ้เหี้ย
หนึ่งสองศูนย์
ขอบคุณบุ๊กด้วยนะครับ
รวมทั้งหมดเป็นสิบแปดสอนโอเคเรามีสิบแปดสอน
พี่โนผมส่งแล้วนะครับ
พอดีละ
ไหมครับพี่
พี่โนส่งมาเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับพี่
อัปเดต
เข้าแล้วนะครับพี่
ครับไทยเข้า
วัยรุ่นวัยรุ่นคนเราร้อยเคไม่เหมือนกันครับ
ส่งตอนนี้จริงเหรอ
ค่าเงินค่าเงินไม่เท่ากัน
ค่าเงินมันแข็งครับประเทศผม
อยู่ไหนมา
แจ็คเอาสามสี่มาคืนกูด้วยไอ้ซาด
กูไปอยู่แถวชัยภูมิมาดิเฮียช่วงนี้แดดร้อนไอ้สัส
หนึ่งศูนย์สิบสอง
ไอ้เหี้ย
อยู่เมืองการกูประหลาด
มึงเลขอะไร
กูเนี่ย
กูไปเดิน
จะวิ่งไปไหนแล้วนะ
สายรถตอรี่ดิเฮีย
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยครับ
กูจะดึงดิ
ได้ยังอ่ะได้ยัง
ไม่ได้
บอสไปเกตเอาดิ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
มึงมีฮะ
มาใกล้ๆกูดิถ้ากูกิฟอาร์ห้าสิบไปมึงไม่ได้อ่ะ
ไอจีมันคมโซนบ้าน
พี่โนเลขอะไรพี่
หนึ่งสองศูนย์
อ๋อติดอีโมบุรีวะเออใช่
ได้แล้ว
เอ้ลุงลุงจูน เอ็ก เอ ได้เปล่า
เอ็ก เอ ออกโคตรกากเลยนะ
หมายถึงว่าจูนแล้วมันกากเหรอ
ใช่มันมันกากอ่ะ
มันมีคนอยากจูนไงแต่เขาถามว่าลุงจูนได้หรือเปล่า
ได้ห้าแสนแต่ว่าไม่ไม่ดีนะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นใช่ไหม
คือทำให้มันดีที่สุดอะแต่ว่าประสิทธิภาพรถมันไม่ดีอะ
แต่ถ้าเขาประสงค์อยากจะจูนก็ไม่มีปัญหา
ใช่ถ้าผสมมีจูนไม่มีปัญหาพี่โนพี่โนโอนผิดปะเนี่ย
โอนไหนยังไม่ได้โอนเลย
เอาเหรอ
ใช่ จะให้โอนไปเลยตอนนี้ใช่ไหมที่มีอยู่ทั้งหมด
ใช่ใช่พี่โอนมาก่อนก็ได้จะได้รู้ไง
เลขเลขเลข
หนึ่งศูนย์สิบสอง
หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
ใช่ เชี่ย เอาจริงดิ
สองเดือนแย้วแหวว
สองเดือนแล้วแหวว
เชี่ย
นี่ใครกระต่ายใครวะเนี่ย
ยังยังอันนี้
ครับพี่เซิร์
อ่าไม่ไปเปลี่ยน
ทุกคนรวมกันผมยังได้ผมยังหาเงินได้เยอะกว่าทุกคนอีกอะ
รู้ รอแป๊บมันแค่นี้ก็มันไอ้เหี้ยสิบกว่าคนเอง
คือทำไมพวกเหี้ยนี้แม่งไม่มีฟาร์มไม่มีเหี้ยอะไรกันเลยว่าวันวัน
เลขอะไรลุงแม็กเลขอะไร
ฮะเลขหนึ่งศูนย์สิบสอง
ใครจะไปไหวกับกาชาลุงเล่า
วันวันแม่งหากันกูไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ของกูยังไม่ได้ขายของกาชาเลยทิ้งไอ้เหี้ยก็นั่นแหละเหี้ยอะไรสัตว์กูยังไม่ได้ขายของกาชากูมีสิบห้า
แล้วรถพี่หายไปไหนหมดอ่ะ
ลุงขับรถแล้วครับลุงขับรถแล้ว
อ้าวแต่อันนี้แค่รถไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ของกาชามันมากกว่ารถอีก
กล่องจูนคุณผมก็ไม่ได้เงิน ไม่มีเครดิตอะไรเลย
พิงครับพิง ประท้วงมาพี่พิง
กล่องจูนมึงเอาไปจูนเองไอ้ควายเหี้ยกู
เออพี่ก็กล่องจูนนี่หว่าไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว
ให้ลุงตั้งหลายกล่องมีเครดิต
หลายกล่องเหี้ยอะไร
สัตว์คุณนี่หว่า
เสาร์อาทิตย์ให้กูมาสิบสองกล่องไอ้เหี้ย มึงบ้าเปล่ามึงให้กูมาไม่กี่กล่องแล้วมึงเก็บกล่องไว้กล่องนึงด้วยไอ้เหี้ยตอนนั้นน่ะ
เงินแกงเท่าไหร่เครดิตเลย
ห้าแสน
พี่พิงไม่ร้องพี่พี่พี่อย่าร้องอย่าร้องพี่พิงใจเย็นพี่
ฮะ
ทั้งหมดอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่บินเคเนี่ย
แล้วครับแบบ
ก็ส่งคนละห้าแสนไง
ผมให้ลุงส่วนตัวไปละให้เยอะให้เยอะกว่าห้าแสนเยอะ
อ่าโอเคจะได้ลงชื่อไว้
โอ้โหแล้วให้ไอ้เผื่อผมด้วยนะใช่ป่ะ
อะไรอะไร ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
ไอ้โง่ไอ้เหี้ยวันมันไม่ทำเหี้ยอะไรสัตว์ เกาะแต่กางเกงไอ้เหี้ยดึงดึงกางเกงคนอื่นไอ้สัตว์อวยมึงอะไอ้เหี้ย
ผมไม่ขายลอตเตอรี่แถวชัยภูมิโอ้โห โคตรโดเลโคตรแรงผม
คืออะไรอะ
สเต็ปลุงแม็ก
เหมือนมึงดึงดึงชายเสื้อเป็นไอ้นั่นน่ะ
เออ
ไอ้ในหนังอ่ะไอ้เหี้ย
เออมันนี่มาเกาะชายกางเกงมันจะได้ไม่โดน
เกาะไอ้ตีก็ได้ไอ้เหี้ยเกาะไอ้ตีก็ได้ไอ้สัตว์
อันนี้พี่ตีพร้อมจะให้ผม
แต่กูแต่กูแต่กูไม่ตื่นตูดมึงนะ
มาดีมาดีขอก่อนมาดีมาดี
กูไม่มีรสนิยม
อ่ะโอนมา
หมื่นนะพี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
มีมีมีเรื่องอะไรไม่ได้มีเรื่องอะไรไม่ได้เล่าให้ฟังดิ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 เล่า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 
มีเรื่องอะไรเหรอ
แล้วพี่
เราเราเราขอละเอียดละเอียด
หนึ่งสอง
แจ็คอยู่ปะน่ะแจ็คไม่อยู่อะ
นี่ไอ้แจ็คอยู่เนี่ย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 
แจ็คเล่าเปล่ามึงน่าจะเล่าดีกว่า
ว่าไงครับว่าไง
เมื่อวานไงเรื่องเมื่อวานไง
อ๋อ
โอ้ยเหี้ย
เทรนใหม่กูบอกเลยเทรนใหม่
เฮ้ยแจ็คมึงทำขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเอาหาใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้เล่า
คือก่อนหน้าเนี่ยผมส่งให้พี่สมไปแล้ว แต่เขาไม่นับไงพี่
เทรนใหม่แน่นอนบอกเลย
เรามาดีเรามาดีเรามาดี
คือไอ เมื่อวานอ่ะ ผมนึกขึ้นได้ว่าไอ้
ส่งให้พี่
มึงเบาดิไอ้เหี้ย
นี้วันเกิดผมอวยพรให้ทีครับ
สัตว์
ตอนดี
เรามาเรามาเรามา
เมื่อวานอ่ะ ผมนึกขึ้นได้ว่าไอ้กุลอ่ะมันยังไม่ทำผมยังไม่เห็นชื่อตีน้อยมันเข้าตู้ไงแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าอ้าวไอ้เหี้ยแสดงว่าไอ้กุลก็ยังไม่ได้ทำมันสิ่งที่มันสิ่งที่ผมขอไปอ่ะ
มึงขออะไรมัน
ก็วันนั้นที่ที่ดีลกันไว้ก็คือไอ้นั่นด่าเสร็จชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ให้มันโดนอุ้มเข้าตู้แล้วก็
อ่า
บัตรประกันใบหนึ่ง
อ่าฮะ
ให้นั่นอาวุธหายไปที่มันที่มันขอดีลบัตรประกันเราไปแปดหมื่นเงินแดง
อ่า
อ่า แต่มันไม่ทำตาม
อ่าฮะ
ผมก็เลยถามมันว่ามึงละเลยมากี่วันแล้ว
อ่า
มันก็บอกไม่แน่ใจครับประมาณสามผมก็บอกว่าเอาประมาณสามสี่วันก็ให้มึงสามวันแล้วกัน
อืม
ทีนี้ผมก็บอกว่างั้นไม่เป็นไรละไม่ต้องอุ้มไปตีน้อยละไอ้ตีน้อยตีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
เปลี่ยนเป็นข้อเสนอใหม่แล้วกัน
รีเบิร์ทีวีพลีส
เป็นบัตรประกันยี่สิบใบกับแท็กคันหนึ่ง
อืม
ทีนี้เขาก็บอกอ่าแทงเลยค่ะเพราะเออเราไม่มีให้หรอก
อืม
ของมันเยอะขนาดนั้นอะผมก็บอกว่าเอ้ยคุณมีคุณมีแน่นอนเพราะผมเพิ่งผมผมเพิ่งได้ข่าวมาไงเพราะคือเขามีกันอยู่แล้วอะแค่
ไอ้เซฮายไปไกลดิเซฮายนางไปยืนต้นไม้นู้นอะ
ยี่สิบใบอะ อ่ะนี่ผมก็บอกมันว่าอ่างั้นไม่เป็นไรครับ
นู่นเห็นต้นไม้หรือเปล่า
ถ้า ผมไม่อยากทำคุณ
ใหญ่ๆ
ผมไม่อยากแทงไม่อยากมีปัญหาอะไรพวกคุณแล้วผมเกลียดตีพวกคุณแล้ว
ยืนตรงนั้น อ่ะรอแป๊บนึงคุยธุระอยู่รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เขาก็ขอแบบขอไปคุยกันแป๊บหนึ่ง
อ๋อ กูฮะคือคือแบบว่าปล่อยปล่อยให้ให้พวกมึงแทงกันเลย อะไรประมาณนี้
ใช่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 
กูมองว่ากูมองว่ามันมันมันเป็นแบบนี้เว้ย คือมันมันไม่มันจะปล่อยเราเปื่อยอ่ะ
อ่า ผมก็เลยไม่แทงไง
แต่กูมองว่าไอ้เหี้ยจริงๆก็ไม่ต้องสนใจแม่งก็ได้นะไอ้เหี้ยประมาณแบบว่าอ่ะกูเจอกูก็ฆ่ามึงกูจับมึงแม่งไปถ่วงน้ำให้พวกมึงเสียเวลาชีวิตเล่นอย่างนี้มันก็ทำได้นะเว้ยเหมือนแต่ก่อนที่ทำกันนะ
เพราะแล้วผมก็บีบมันไปว่า เออเอางี้ถ้าพวกคุณกลับไปคุยกันแล้วคุณกลับมาแทงผม ผมก็บอกมันไปว่างั้นเราก็เล่นกติกาเดิมนะเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
ทีนี้เขาเขาก็เดินกลับมาแล้วเขาก็ให้น้องๆเขาอะไปแบบทำไปเช็คบัตรอะ
อ่า
ไปเช็คบัตรในตู้เลเบลว่ามีกี่ใบอะไรเงี้ยจะได้เอามา trade ให้
อ่าฮะ
แล้วผมก็บอกเขาเขาให้ผมยืนรอมันเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะผมก็เลยถามเอ้าทำไมมันนานจังครับเนี่ยไปเช็คบัตรหรือไปทำอะไรกันไปตุกติกหรือเปล่า
อืม
ผมก็เลยบีบเข้าไปอีกทีนึงว่าถ้าคุณไม่ยอมรับดีลนี้หรือว่าดีลนี้ไม่จบอ่ะ ผมก็ถือว่าคุณก็จะเริ่มการปลด limit เหมือนกันนะ
อืม
แล้วนี่เขาเดินมาพูดพูดว่า ผมก็ถามว่าเอ้ยทำไมนานจังทำไมน้องน้องๆถึงไปเช็คนานจังผมก็คิดว่าเขาเหลี่ยมไปแล้วเขาแบบน่าเล่นเชิงละ
อืม
ผมก็เลยดีลใหม่ไปเป็นบัตรประกันห้าสิบใบ
อืม ได้หรอ
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าอ๋อ ทางแก๊งที่รวบรวบรวบรวมมาเนี่ยไม่ถึงเลยค่ะห้าสิบใบอ่ะ ผมก็บอกว่าคุณคุณมีอยู่แล้ว คุณมีแต่คุณไม่อยากให้แค่นั้นแหละแค่ แค่พอแค่แบบว่าแค่หนูคนเดียวก็สี่ใบละ ผมก็เลยเอ้าถ้าคุณพกคนละใบคุณมีสี่สิบคนก็สี่สิบใบคุณเป็นสี่ใบ ก็เป็นสี่สี่แล้วปะมันก็จะห้าสิบอยู่ละ
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าเอ้ยมันมันหาไม่ได้แล้ว
ก็อย่างถ้าเรารวมรวมกันเรามีเป็นร้อยใบเลยนะบัตรประกันอ่ะ
ใช่ครับ แล้วคือทีนี้ผมก็บอกว่า งั้นเอางี้ ผม ขอของค้ำประกันหน่อย ถ้าคุณรับข้อเสนอนี้เขาเขาเหมือนจะรับข้อเสนอนี้นะ แล้วเขาผมก็บอกเขาว่า คุณเอา บ้านคุณอะ มาค้ำประกันไว้
อืม
จนกว่าคุณจะจ่ายบัตรประกันครบห้าสิบใบ
อาบ้านค้ำประกันนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ เขาขอลดผมแบบเอ้ยสามสิบใบได้ไหมสี่สิบใบได้ไหมผมก็ลดให้เขาไปใบหนึ่งเป็นสี่สิบเก้าใบ แล้วก็เอาบ้านค้ำประกันไว้จนกว่าจะจ่ายบัตรประกันหมด แล้วตอนนี้บ้านของเขาก็เป็นชื่อเราอยู่ตอนเนี้ย
มึงเล่าไปดีร้องห่ม
อ้าวใช่เหรอ
ร้องไห้เลย
ใช่ครับ
มันมันทำได้ด้วยเหรอ
ก็เรียกทีมงานเลยครับ
เทพเจ้ามา
ใช่แล้วพระเจ้าให้ด้วยเหรอ
ให้
ให้ครับ
<laughs> ไม่
เขาเป็นคนเสนอมาเอง
แล้วเราแล้วเราเปิดประตูบ้านได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วมันเป็น
เรียกพวกมันมาเปิดได้ครับ เรียกพวกมันมาเปิดได้
ไม่คือรถเอ้ยคือบ้านเนี่ย สัญญาเป็นลายเซ็นเนี่ยเป็นของเราถ้าเกิดสมมุติเขาทำอะไรผิดกับข้อตกลง แต่เขายังสามารถจะเป็นผู้อาศัยอยู่ได้
อ่ะแล้วเราก็สามารถขายบ้านหลังนี้ได้เลยอะดิ
ได้เดี๋ยวเขาผิดอะไรข้อตกลงอ่ะที่เรา แจ็คได้ลงสัญญาเขาว่าไงบ้างอะ
ถ้าในกรณีก็ในในสัญญาคือถ้าเขาแบบตุกติกหรือว่าเล่นเล่นเล่ห์เหลี่ยมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผิดก่อน
อ่าอ่า
จะมีบ้านหลังหนึ่งที่จะโดนเป็นของเราแล้วก็แท็กทุกคันในแก๊งเขาอะ
โหเหี้ย <coughs> โหดชิบหาย
อันนี้ผม ผมเรียกไว้อย่างเงี้ย
โหเหี้ยโหดชิบหายไอ้สัตว์
แต่เขาก็เขาก็ยินยอมที่จะเซ็นถูกต้องไหม
ส่วนไอ้เรื่องการส่งการส่งบัตรประกันอ่ะเขาเป็นคนเสนอมาเองเลยว่าเขาจะส่งห้าใบต่อวัน
อ่า
ผมบอกให้เวลาเขาไปแล้วว่ามึงกดจนกว่าจะส่งครบอะมึงจะส่งกี่วันละกี่ใบก็ได้ แต่มันเสนอมาเองไงวันละห้าใบผมก็อ่ะโอเคทัวร์แล้วนะมึงเอาแล้วนะอันเนี้ยคือมึงยอมเองนะ
อืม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 
คือมึงยินดีที่จะส่งแบบนี้เองอ่ะ แล้วเขาก็แบบ ไป น่ะอยู่แถวนู้นอ่ะไปอยู่ข้างหลังกันแล้วก็แบบไปนั่งร้องห่มร้องไห้อะไรกันที่แบบตีบอกเมื่อกี้
ใช่เหรอเขาไปลงร้องห่มร้องไห้เลยเหรอ
ใช่ผมบีบเขาไม่ให้เล่นเลย
อืม เออเออดีนะ
เอออันนี้อันนี้
ก็ กูกูมองกูมองว่าก็ดีนะ เหมือนแบบตอนแรกเขาปล่อยให้เราแทงใช่ไหมล่ะเขาจะเอาเราเปื่อยอะไรประมาณนี้เออแต่แต่
เออ
โดนโดนอันนี้ไปก็ก็เคี้ยเหมือนกันนะ
ไม่เผื่อฟังแล้วจะรู้สึกว่ามันแบบแค่แจ็คเองเหรอ แต่จริงๆมัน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 ลากมาตั้งแต่เรื่องเมื่อวันซืนอะที่เราจะคุยกับไอ้สกอตเรื่องไอ้ตีอะจำได้ปะที่มันมีนินทาไอ้ตีอะ
อ่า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 
แล้วบังเอิญอะเราไปคุยก่อนก่อนที่แจ็คจะมาด้วยซ้ำ
อืม
ก็คือเหมือนแบบเขาก็ไม่ได้ยอมรับเขาก็แบบพยายามพูดแบบหาเหตุผลอะไรเงี้ย ซึ่งจริงอ่ะไอ้ไดมอนเฮดมันก็
ไดมอนเฮดกูมองว่าไม่โกหก
มันก็ อ่ามันก็กล้ายืนยันนะก็คือ
ใช่มันมัน
ขอมัน
กูมองว่าไดมอนเฮดไม่
จบโลได้อะ
ไม่โกหกกับพวกเราแน่นอนกูฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ก็แหละก็คือจากที่เราไปฟังอ่ะสรุปก็คือแม่งเหลี่ยมอ่ะ
อ่าใช่พวกเคียเนี่ย
เอา ไงเหลี่ยมเลือกที่จะเหลี่ยมเข้าข้างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ กูกูมองว่าดีนะกูมองว่าดีนะ ก็อย่างที่อย่างที่พูดแล้วไอ้เคียถ้าแม่งไม่แคร์เราเราไม่ต้องไปแคร์แม่งเดี๋ยวไอ้เคียกูมองไม่ได้
แล้วคือผมก็เห็นแล้วแหละว่าเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นในพวกไอสี่ตัวนั้นด้วย เพราะว่าเมื่อวานที่คอบบ้ามันเสนอหน้ามาเฉยเลย
อ่า
บ้าสกอตอะเมื่อวานอะ
เอ้ยไอ้เคียบอลออกไดมอนเฮดใช่ไหมเอาไอ้เคียบอลมาอยู่จันทร์อังคารดีกว่า
ไม่มันกำลังมาหน้าบ้านลุงรอเดี๋ยวมันโทรมาแล้ว
อ่าเหรอ
มาหน้าบ้าน
ก็เมื่อเมื่อสกอตมันรับไอ้พวกนั้นได้ กูก็รับไอ้บอลเข้ามาอยู่นี่ได้เหมือนกันอ่ะ
คือมัน
ดาวหรือเปล่าพี่สองอาทิตย์อะ
มันมันแบบ
เออก็ติดไปก่อนไง
มันไอไอคนที่มาบอกว่ามันหาว่ามันเอาชีวิตเข้าแรกแหละบอกว่าจบโลกได้เลยถ้าผมพูดโกหกอ่ะ มันยอมอ่ะ เอาง่ายๆซึ่งไอชักนมมันพูดว่าว่าว่าไม่ใช่แบบ เองนะเอียงนะแต่คือไม่มีใครกล้าด่าว่าเอาจริงๆไม่ใกล้มีใครกล้าล้อเลียนหรอกนอกจากไอ้ชักนมอ่ะทั้งสกอตอ่ะ
อืมไม่ชักนมมันก็มันก็พูดน่ารักดี มันเวลามันไอ้นี่กูกูก็มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะหมายถึงมันบัฟกับมึงก็
ไม่แต่มันใส่ชุดสก๊อตไงมันใส่ชุดสก๊อตไงตอนนั้นอะ
เข้าใจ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  มันมันมันไม่ได้มันเหมือนมึงเหมือนเหมือนมันแซะแซะมึงอะไอ้นั่นอะ
ใช่มันแซะมันแซะ
ประเด็นประเด็นก็คือมันก็ควรจะจบแค่กับไอ้ชักนมไงถูกปะล่ะ
ใช่ใช่มันก็ควรมันก็มาพูดอะไรอีกโดยที่แบบว่า
อันนี้สกอตเขาแบบว่า
จไปแล้วอะ
เขาก็ไม่ยอมอะอารมณ์เหมือนเขาก็จะพูดให้ว่าไดมอนด์เฮดมาปั่นหัวเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ แบบปกป้องอ่ะ ปกป้องปกป้อง
กู กูกูก็มองนะ ถ้ารับหลังนะสมมติถ้ามันไปพูดรับหลังมันก็คงคิดว่ากูก็โอไดมอนด์เฮดเหมือนกันอะแต่กูก็โอ
คิดว่าเราถือหางอยู่เหรอ
จริงๆนะ กูก็โอจริงๆนะแล้วทำไมอะไอ้เหี้ย
โอ้ดิ
เอาจริงๆแล้วอะกูก็โอจริงๆนะบางทีอะ
เออก็แม็กไม่เคยกลางอ่ะทำไม
เอ็นก็เอ็นมาอยู่แล้วอะ
เออก็ไม่เคยกลางมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ยคนโง่
ไม่ร้องห่มร้องไห้กันนานเลยถ้าเจอแม็กล่างหนึ่งอ่ะ
น้องหมาป่าเดียวดายมาแล้วเนี่ยเป็นหมาขี้เลื้อนนะเนี่ยมาละ
ว่าไงบอล
มึงจะมึงจะโชว์ปืนมึงทำไมอ่ะมึงโชว์ทำไมอ่ะ
เปล่าเปล่าผมแค่รีกระสุนครับพี่
มึงไม่มีมีดไม่ใช่เหรอมึงมีแต่ปืนใช่ไหม
ถือทุกวันไอ้เหี้ยปืน
มันถือทุกวันมันอวด
มีครับลุง
ว่ามันมีไง
ผมผมมีมีเยอะอยู่อะแต่ไม่มีปากหลามอ่ะเอ้ยแต่ไม่มีสวิตช์เบรครับ
เอามึงไม่มีปากหลามมึงมีแต่ปืน
มีครับครับผม
มึงเดินมาหาลุงเขาดิ
ใครวะ
ยืนหน้านะ
ยืนข้างหน้าลุงเขา
ถอดหน้ากากด้วย
เออใครเนี่ย
ไอ้ ตัวบามันมีใครบ้างนะชักนมบ๊อบบี้
เซฮายเหรอ
คอบบ้าเซฮายใช่ปะ
ใช่
ผมว่าไอ้คนที่มีประเด็นอ่ะ
ไอคีราด้วยไอคีราด้วย
เออกูว่าไอ้ตัวที่มีประเด็นอ่ะคือไอ้บ๊อบบี้กับไอ้คอบบ้าไป
ไม่ไอตัวที่อยู่กับไอ้เซิร์กก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่
ใช่ใช่
ไอเซอ่ะไม่ไอเซไม่มีเลย
ที่เป็นประเด็นคือสองตัวนั้นแล้วตัวที่
ใช่ผมว่า
ก่อก็คือชักนม
คนที่ชอบไซโคนอ่ะไอคือสองตัวนี้เลยไอไอที่เสียงแอ๊กแอ๊กหน่อยอ่ะ
กูคิดว่ากูคิดว่าไอ้ไอ้คอปบ้าน่าจะไม่ใช่ป่ะไอ้คอปบ้ามันก็คุย
รออะไรอ่ะหมดนั่นแหละ
ใช่อะไรอ่ะไอคอบบ้าไง
หน้าเราเป็นอย่างนี้แหละ
เนี่ย
มันคุยกับกูโคตรดีเลย
ที่ไอไอหัวส้มมันพูดอ่ะมันก็บอกว่าแบบมีคอปบ้าอยู่คือจริงๆตอนนั้นอ่ะมันอยู่ในนามเอ่อไดมอนด์เฮดถูกปะมันก็ควรที่
ใส่สูตร เอส ซี นะ
ไม่ไม่แต่หมายถึงว่าวันที่คุยดิวันที่พูดอ่ะ
อ๋อใช่ครับใช่
มันอยู่ในนามไดมอนด์เฮดแต่คือแม่งใส่เข้าสกอตเต็มเต็มอ่ะ
แต่แต่มันมีคนในสกอตด้วยนะอีกคนหนึ่งที่พูดอะที่ผมพยายามบอกนะแต่ผมไม่ไม่กล้าบอกตอนนั้น
นะมึงก็กลัวเขาตีเรื่องไงเออ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกูรีบรับคนเพิ่มดีกว่าไอสัตว์
รับกี่คนอะ
สักสองคนเพิ่มอีกสักสองสามคนพอละกูกูจะตั้ง
เพราะอะไร
แก๊งไว้สักสามสิบห้าคนไงเปลี่ยนใหม่
รับรับเพราะอะไร
ก็อยากได้เลขสามสิบห้า
อยากได้คนแบบไม่เนี่ยเจตนาคนอะอยากได้แบบเอาเก่งเอาขยันเอาปัญญาอ่อนเอาเงิน
เอาปัญญาอ่อน
เฮ้ยน้ำเบิร์ดมีคนหนึ่งนี่
ไม่เรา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 ไม่มองงั้นโรเบิร์ตครับเรามองคนที่รู้ใจเรา
ได้อยู่กับเรา
อยู่กับเราได้เรารู้สึก
คือเราเราเราใจแลกใจอ่ะไอ้เหี้ย
เราจะไปหาที่ไหนอ่ะ
ใครหวังผลประโยชน์มาเรามองออกอ่ะ
ใช่
ดูแค่ว่าเราเรายังขาดอะไร
ไม่ที่กูถามอย่างนี้คือกูเคยเสนอไปลุงบอกไม่เอาไอ้นี่มันเต็มไปอยากได้คนบ้าตอนนั้นลุงบอกกูอย่างงี้ไง
ไม่เว้ยคนคนปกติ
บ้าแบบไหน
ไม่เว้ยคนปกติมันมันไม่มีทางให้เงินเราอ่ะไอ้เหี้ยถ้าเราไม่ได้ทำอะไรให้ให้เขาอ่ะมันนึกภาพออกไหม
ใช่ใช่ใช่
คือกูมอง
อย่างนี้ปกติปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันไม่
ก็ไม่ปกติไง
ไม่ปกติไง
ไม่ใช่มันไม่เหมือนกันคืออยู่ดี
ไม่แต่กูรู้จักพวกมึงมาสามสี่ปีแล้ว
อ่าใช่แต่ว่าอยู่ดีอย่างคนนั้นน่ะที่เอาเงินมาให้มึงอ่ะเราเราไม่เคยทำอะไรดีให้เขาแล้วแบบกลับกลายเป็นว่าเขาเอาเงินให้เราอ่ะ
เขาคิดว่าเป็นค่าข้าวแกงอะมั้ง
เออมันก็เลย
ใบเกตกับแฟชั่น
มันก็รู้สึกแปลกๆไง
สิ่งสิ่ง
เราตอนนี้เรามีปรสิตอยู่ไม่กี่ตัวในแก๊งเรายังมีปรสิตเลยเนี่ยไอ้หน้าขาวน่ะ
ขอใบเกตกับแฟชั่นหน่อยครับ
เมืองแฟ
คอยเกาะกินน่ะ
ที่ไม่ติดเป็นพี่ตัวนี้ก็ปรสิตเหมือนกัน
เออ
อ๋อ
โอ้โหมึงเมื่อวานมึงมาช้าเขาเอาไปเกือบล้านอ่ะกับแก๊งเราอ่ะ
เอาอะไรวะ
แฟชั่นทั้งตัวน่ะมึงคิดดูดินะไม่ให้ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่พี่ต้องมีหมูนะเว้ยพี่ผมบอกให้
ก็ไอ้สมชายไม่ซื้อให้อ่ะก็จะเอาอ่ะ
พี่พลาดนะที่พี่ไม่มีหมูอ่ะ
เห็นไหม
เฮ้ยแต่กูมีลูกศิษย์กูคนนึงนะ
ชื่ออะไร
เป็ดชิลูอ่ะ
เป็ด
เป็ดซื้อลุเปล่า
เออ
เป็นชิลู
เออ
ไม่ลุงเรียกบอลมาทำไม
มันมันเป็นลูกกระจอกกูอยู่อ่ะตอนเนี้ย
ใช่ผมเอาลูกศิษย์กูไปเป็นลูกกระจอก
ใช่เมื่อวานเมื่อวานเพิ่งช่วยมันดูขึ้นคอนบวกสี่ละ
เฮ้ยไอบอลมึงออกจากแก๊งแล้วเหรอ
ไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยบอลมึงวิ่งกลับมานี่ดิมึงจะวิ่งไปไหน
เดี๋ยวกูไปเอามันอยู่ไอเป็ดชิลูเนี่ย
กูเพิ่งให้รถมันยืมไปทำงานด้วยเมื่อวานอ่ะ
ครับพี่เต๋
ไม่แต่มันอยู่กับเพื่อนไงกูก็เลยไม่อยากไอ้นี่มันไงมันชอบไปขโมยไก่เหี้ยมันเป็นโจรกระจอก
เอาเอาเอาเนี่ยนี่จะคุยกับลุงให้จบก่อนไหม
ครับลุง
มึงโดนไล่ออกจากแก๊งเหรอ
ขอหน้ากากขอหน้ากาก
ผมออกมาเองครับ
อ้าวเพื่อ
ก็ผมคิดแล้วครับว่าไอ้ศึกที่ผ่านมาก็การตัดสินใจของผมมันพลาดบ่อยเกินไปครับ
อยู่กูปะ อยู่กูปะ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 
ง่ายไปเนาะ
อะไรอะครับลุง
ไม่รู้แต่อยู่กูปะล่ะไอ้เหี้ยชักนมยังอยู่ เอส ซี ได้เลยมึงก็มาอยู่กูไงเดี๋ยวกูให้มึงสร้างเรื่องเหี้ยอะไรก็ได้มึงสร้างไปเลยไอ้สัตว์
ไอ้ทอนเลยนะมึง
มึงมึงแค่หาเรื่องให้กูอ่ะแค่นั้นอ่ะสิ่งที่มึงต้องทำอ่ะ
เข้ามาเป็นตัวนรกของพวกกูอะ
ใช่มึงเข้ามาจงเป็นคนหาเรื่องให้พวกกูเยอะๆแค่นั้นอ่ะเอาปะ
แต่ไม่เอาผู้หญิงนะ
ผมไม่มีอยู่แล้วครับ ของแบบนั้นอะ
เฮ้ยแล้วมึงมาคนเดียวมึงไม่สงสัยตั้มเหรอไอ้บอลกูถามจริงๆ
ถ้าแก๊งไม่มีไอ้ตั้มแก๊งก็อยู่ไม่ได้ครับ แต่ว่าปัญหาของผมก็คือ
กูให้มึงมาเป็น
ตัดสิใจแล้วมันผิดพลาด
กูไม่ได้กูไม่ได้ให้มึงมาอยู่ถาวรนะกูให้มึงมาเป็นเด็กฝึกงานพวกกูนะเอาปะ
สี่เดือนแล้ว
ไม่ได้อยู่ในนาม เจ เค นะเหมือนถึงมาแบบ
ระหว่างมึงทำใจ
มาดูงานอ่ะมาดูงานอ่ะมาดูงานอ่ะว่ามันอยู่มันมันเป็นยังไงอ่ะ
มาเรียนรู้อะ
ระบบ
เออมึงจะได้มาเรียนรู้แล้วมึงก็เอาไปทำ Diamond Head ก็ได้ แค่มาเรียนรู้จากพวกกูแค่นั้นเอง
ยังไงสนใจไหม
ผมต้องอยากอยู่อยู่แล้วเดี๋ยวครับลุงแต่ว่าตอนเนี้ยผมไม่มีอะไรความความเด็ดขาดอะไรทุกอย่างผมไม่มีเลย
มึงมีใจไงมี
น้องๆแบบเหมือนแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันไปหมดแล้วเวลาจริงจังมันก็คิดเหมือนผมเล่นอ่ะผมก็เลยเลือกที่จะเดินออกมา
ไม่กูก็ถามว่ามึงจะอยู่ไหมไอ้เหี้ยมึงตอบให้
อยู่ครับลุง
เออ
อยู่ครับ
ดีใจเฮียตอแหลทำไมพูดแบบ
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง